ทำไมใครๆก็บอกให้เรารักตัวเอง แล้วรักตัวเองคืออะไร ต้องทำแบบไหนถึงจะเรียกว่ารักตัวเอง วันนี้เราได้คัดสรรเนื้อหาดีๆ ที่จะเป็นคำตอบของการรักตัวเองมาฝากทุกคนด้วยค่ะ เนื้อหาจาก speaker ทั้ง ห้า คนที่การันตีได้เลยว่า ฟังจบจะรักตัวเองมากขึ้นแน่นอน รับฟังมุมมองการรักตัวเอง ส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์เต็มกับหมอนัท ณัฐพล วาสิกดิลก
เราอะจะสามารถเติมเต็มความรักให้กับตัวเราเองได้ยังไงบ้างคะ
เติมเต็มความรักนะ จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราดูแลตัวเองอ่ะเป็นหลักนะ เช่น ตื่นเช้ามาเราไปเดินออกกำลังกาย เรากินอาหารที่ดีใช่ไหมเราไม่กินอาหารที่มันแบบจังฟู้ดอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เราไม่ไปนอนดึกเกินไป
อืม
แบบนี้ก็ถือว่ารักตัวเองมากๆแล้วนะเออแล้วก็ตื่นมาแทนที่เราจะคว้ามือถือปุ๊บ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 เงี้ยเออตื่นมาเรานั่งสมาธิสักแป๊บนึงแล้วดูซิว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องจัดการให้เสร็จภายในครึ่งวันเช้าเนี่ยเอออันนี้ก็ถือว่าเรารักตัวเองมากๆแล้วนะอืมแล้วก็
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยก็คือมีความสุขให้ง่ายกันแล้วกัน ถ้าเรารักตัวเองนะ มีความสุขกับการกิน มีความสุขกับการนอน มีความสุขกับการเจอผู้คน อันนี้พี่ว่ามันก็น่าจะง่ายที่สุดอืม
ค่ะทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงการมีความสุขง่ายๆไปแต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่เขามีภาระเยอะหรือมีความทุกข์หรือมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะมีความสุขได้
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความสุขเขาจะรู้สึกผิด
อืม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 
อ่าทีนี้เราเขาจะสามารถทำยังไงให้มันรู้สึกดีขึ้นได้อะค่ะ
ครับผม อันนี้ผมมีคนไข้ที่เป็นแบบนี้เยอะเลย ก็คือเขาเนี่ยเป็นคน productive อ่ะเออ ก็คือว่าต้องทำงานให้เสร็จถึงมีความสุข
อืม
เออ ต้องมีเงินเท่านี้ถึงมีความสุข ลูกต้องเรียนโรงเรียนนี้ถึงจะนู่นนี่นั่นมีความสุขอะไรประมาณนี้ คือเขาเอาความสุขของเขาอะไปไว้ที่ผลลัพธ์เสมอเลย ฉะนั้นเวลาเขาไปเที่ยวเขาจะรู้สึกแบดกับตัวเองอะ
อืม
เออแบบนี้ อันเนี้ยผมว่าคนเป็นกันเยอะนะ แล้วก็ประเทศไทยถูกสอนมาแบบนี้ คุณต้องประสบความสำเร็จ คุณต้องมีเงิน คุณต้องเก่งกว่าข้างบ้าน ถึงจะเรียกว่าดี
อืม
มีความสุข เจ๋งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยพอมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะ คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขได้ยากมากๆ เออ สัญลักษณ์คืออะไรรู้ไหม คุณจะมีความสุขกับปัจจุบันไม่เป็นเลย คุณจะมีความสุขรอแต่ความคิดอยู่เสมอเลยว่า เมื่อไหร่จะมีเงินเท่านี้ เมื่อไหร่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไม่ยากนะ คือกลับมามีความรู้สึกในปัจจุบัน ไม่ว่ามันจะทุกข์หรือว่ามันจะสุขนะ ให้มีความรู้สึก เช่นสมมุตินะ ณ วันนี้คุณกำลังไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วคุณกินนะ อร่อย ก็โอเค ไม่อร่อยก็โอเคมันเป็นความรู้สึกอ่ะเออนี่คือการกินก๋วยเตี๋ยวนะนี่การฟังเพลงนะฟังเพลงฮิปฮอปฟังเพลงอันนี้แล้วรู้สึกดีฟังเพลงอันนี้แล้วรู้สึก sad จังเลยไปตามเพลงอะไรเงี้ยพอเรามีความรู้สึกไปกับสิ่งต่างๆใช่ไหมนี่คือการที่เราอยู่กับปัจจุบันการที่เราทำแบบนี้นะเราจะเริ่มมีความสุขกับปัจจุบันเป็นโดยที่ไม่ต้องรออนาคตว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีเงินเท่านี้เมื่อไหร่จะเก่งกว่าข้างบ้านเนี่ยพอดู
อืม
Facebook คนไปเที่ยวต่างประเทศทำไมเราไม่ได้ไปทีนะเราสามารถมีความสุขได้เลย
อืม
สัญลักษณ์หนึ่งคืออะไรรู้ไหมอันนี้ตลกดีนะเออใครที่มีความสุขกับปัจจุบันไม่เป็นนะเวลาคุณโพสต์ Facebook อ่ะคุณจะคิดแคปชั่นไม่ออก
อ๋อ
นึกภาพออกไหมเออสมมติคุณถ่ายรูปนะถ่ายรูปทะเลอ่ะแป้งโพสต์ลงไปเราควรจะรู้สึกไงกับภาพนี้วะงงปะ
อืม
เออเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่มีความรู้สึกไงเพราะว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่มีความรู้สึกไปแล้วอะมันกลายเป็นความสุขฉันต้องรอให้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเออฉะนั้นใครก็ตามที่โพสต์
อือฮึ
Facebook นะแล้วต้องไป search หาแคปชั่นนะจากชาวบ้านอะมาไว้อะแสดงว่าคุณเริ่มมีปัญหาแล้วนะคือคุณไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองมีความทุกข์หรือความสุขอยู่อะประมาณนั้นนะ
อืม อืม อือฮึ ซึ่งกรณีเมื่อกี้มันก็ ก็อาจจะโยงกับการที่ต้องเซิร์ฟคนอื่น
อืม
หมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
เอ่อเราจะ เราจะพิมพ์ยังไงให้เขาเห็นว่าเรากำลังโอเคดี
อ่าใช่ใช่ใช่ยังไงให้มันดูเท่อะเออแคปชั่นอะไรมันมันเก๋นะไปคาเฟ่นี่อะไรเงี้ยจริงๆคนอยากรู้แบบว่าว่าคุณรู้สึกยังไงมากกว่าถูกป่ะมากกว่าการที่คุณไปเอาแคปชั่นเท่ๆโดนๆมาถูกป่ะฉะนั้นแล้วลองดูวิธีการแก้ง่ายๆโพสต์
เออ อืม อืม
Facebook อ่ะโพสต์ภาพอ่ะวันละรูปแล้วเขียนความรู้สึกตัวเองลงไปอันนี้คือวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ชอบ productive นัก <laughs> ชอบแบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ยลองดูโพสต์วันละรูปไม่ต้องโพสต์ให้ใครดูก็ได้โพสต์ให้ตัวเองอ่านก็ยังได้
หรือถ้าไม่โพสต์เราก็เขียนไดอารี
เขียนไดอารี่ใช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 ่
อา ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการที่เมื่อกี้ที่เราต้อง
อืม
productive อยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้สำเร็จ หรือไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอะ เท่ากับเราไม่มีคุณค่า
อืมอืม อืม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 
อ่าทีเนี้ยคุณหมอมีมุมมองยังไงกับการที่เราต้องตามหาคุณค่าอยู่ตลอดเวลาคะ
อันนี้เราก็แก้ด้วยตัวเองอยู่นะ <laughs> เราก็ยังรู้สึกว่าเราอยากจะมีค่าในสายตาคนอื่นมีค่าในสายตาพ่อแม่มีค่าในสายตาคนไข้หรืออะไรก็ตามนะในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ่งใครที่เป็น
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ content creator เนี่ยผมว่าโดนทุกคนอะใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่มีคนไลค์วะ
อืม
<laughs> ทำไมไม่มีคนแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อมีอยู่พักหนึ่งผมมีปัญหาเลยนอนไม่ได้ถ้าไม่อ่านคอมเมนต์อะเออ
อืม
นะต้องอ่านคอมเมนต์ก่อนเพราะคอมเมนต์ผมอะโชคดีที่เป็นหมอนะคอมเมนต์ผมเนี่ยมีแต่คำชมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคำชมอะผมต้องอ่านก่อน
อืม
happy แล้วนอน เอออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันหนึ่งนะเป็น panic ปรากฏว่าไอ้คำพวกนี้ไม่ช่วยผมเลยนะไม่ได้ช่วยให้ผมมีความสุขเลยเออแบบเฮ้ยอ่านให้ตายก็ไม่ได้มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นน่ะคือวันที่ผมเรียนรู้ว่าอ๋อความสุขไม่ได้มาจากคำชมคนอื่นนี่มา ความสุขมันมาจากตัวเรามีความสุขหรือเปล่าใน ปัจจุบันน่ะว่าคุณรู้สึกสนุกไปกับมันหรือเปล่าเช่นผมรักษาคนไข้อยู่ใช่ไหม ผมพูดดีกับเขาหรือเปล่า ผมตั้งใจพูดหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวพอคนไข้คนนี้ออกจากห้องแล้วนะผมก็เอาความสุขผมไปอยู่กับคนไข้คนต่อไปเออฉะนั้นพูดง่ายๆคือมุ่งกระทำปัจจุบันน่ะให้ดีก็พอละ ส่วนผลลัพธ์อ่ะมันจะดีไม่ดีมันอยู่ที่งานที่คุณทำอ่ะถ้ามันดีเดี๋ยวคนก็ชอบเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รับฟังมุมมองการรักตัวเอง ส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์เต็ม กับเชฟป้อม หม่อมหลวงขวัญทิพย์ เทวกุล
การรักตัวเองในแบบของอาป้อมเป็นยังไงอะคะ
ก็คือการรักตัวเองเนี่ยเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขและแข็งแรงถูกไหมคะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงไม่ว่าจะเรื่องการกินการออกกำลังกายหรือใดๆทั้งหมด แล้วก็เนี่ยตัดอะไรก็ตามที่เป็นความคิดที่ทำร้ายตัวเองอ่ะเพราะการมีความคิดที่ทำร้ายตัวเองอ่ะมันทำให้เราดิ่งนะเพราะฉะนั้นอยู่กับสิ่งที่คิดแล้วมีความสุขอยู่กับคนที่อยู่แล้วมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามสภาพนะโถหนูคะขณะนี้มันก็ต้องมี บกพร่องบ้างร่างกายเราใช้มาหกสิบกว่าปีเนาะมันก็ต้องมีบกพร่องบ้างดังนั้นเนี่ยดูแลให้แข็งแรงที่สุดเพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นภาระของลูกแล้วชีวิตเราเองเราก็มีความสุขอยากเที่ยวยังมีแรงเที่ยวเดินได้ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปวิ่งแข่งเล่นไตรกีฬาขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะเออถึงอายุนี้แล้วออกกำลังด้วยกันออกเดินเยอะหน่อยว่ายน้ำได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในชีวิตของอาป้อมอะค่ะ มีเรื่องไหนอีกบ้างที่เป็นบทเรียนสำคัญให้กับชีวิตเลย
ตลอดมาเนี่ยชีวิตก็ไม่ได้ราบเรียบพอชีวิตไม่ได้ราบเรียบเจอปัญหาหนึ่งทุกข์เจออีกปัญหาหนึ่งก็ทุกข์เจอปัญหาหนึ่งก็ทุกข์ก็ทุกข์ก็ทุกข์มาจนกระทั่งผ่านอายุห้าสิบมันเหมือนเหนื่อยอ่ะมันเหมือนเหนื่อยอะไรเนี่ยจะต้องเจอโน่นเจอนี่อยู่ตลอดเวลาก็เลยมานั่งย้อนคิดถึงได้บอกคนเรามีเวลาให้ตัวเองนะและย้อนคิดจากนี้จะไม่ทุกข์แล้ว คำว่าจากนี้จะไม่ทุกข์แล้วที่เมื่อกี้แพนด้าถามว่ารักตัวเองอย่างไรมีความสุขอย่างไรก็คือจุดนั้นเลย จะไม่ทุกข์เราก็จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าทำให้ตัวเราเป็นทุกข์ ออกไปไม่ว่าคนไม่ว่าสิ่งของไม่ว่าเหตุการณ์ แน่ล่ะชีวิตคนเราไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบโรยด้วยดอกกุหลาบมันมีปัญหาได้แต่ คิดให้ไวตัดให้เร็วที่สุด
เหมือนที่อาป้อมบอกว่าจะออกจากวังวนอะไรได้เนี่ยตัวเรา
ต้อง ใช่ต้องตัวเราคือแบบว่านี่แหละค่ะคือจุดนี้เลยที่เคยคิดว่าผ่านที่อายุห้าสิบมาแล้วอะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากเลยแล้วก็เพื่อนก็มีปลอบมารอบตัวเลยไปไม่ได้จนกระทั่งนั่งคิดได้ตัวเองว่าเอ้ยจะไม่ทุกข์แล้วตั้งแต่นี้จะมีความสุขก็เลยเริ่มด้วยการที่แบบอะอะไรที่มันเป็นพิษกับตัวเราตัดออกไปเรื่อยๆไม่ต้องมีเพื่อนมากก็ได้แต่ขอเพื่อนที่ดีมีคุณภาพรอบตัวเราเหตุการณ์ใดจะพาให้เราเหนื่อยพาให้เรามีปัญหาใดๆหยุดก่อน
ค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันทางใจได้ไหมคะ
ดีคุ้มกันตัวเองได้เลยคือแบบแต่ต้องคิดได้นะปัญหาคือคิดให้ได้ก่อนวังวนเหมือนที่พูดเนี่ยแพนด้าสรุปได้ดีว่าเออในวังวนใดๆก็ตามถ้าตัวเองคิดไม่ได้เราก็ไม่หลุดเอง
เหมือนที่อาป้อมพูด
ยังไงก็ไม่หลุด
ใช่ค่ะเหมือนที่อาป้อมพูดมาด้วยว่าไม่ว่าเราจะฟังใครให้คำแนะนำหรืออะไรก็ตาม
ใช่ แต่ถ้าฟังแล้วคิดไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่หลุดนะคะเวลาเราเหลือน้อยไงที่มาคิดได้ตอนอายุเยอะขึ้นก็เพราะว่าอายุมันผ่านมาครึ่งร้อยมันมีความรู้สึกว่าเราจะอยู่อีกกี่ปีคะครึ่งห้าสิบถึงร้อยเนี่ยเราอยู่ไม่เต็มห้าสิบปีนะเพราะดูทางพันแล้วทางครอบครัวอายุไม่ได้ยืนขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยเราจะอยู่อีกกี่ปีคะแต่ถ้าในไม่อีกกี่ปีของเราเราต้องมานั่งแบกอะไรเหรอและเราจะมีความสุขไหม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วหนูขออนุญาตสรุปแบบนี้ว่าไม่ว่าต่อให้เราจะมีบทบาทเป็นคุณแม่หรือว่าเราอาจจะรักใครสักคนมากๆอาจจะไม่ใช่ลูกก็ได้อาจจะเป็นแฟนก็ได้แต่สุดท้ายเราก็ตัวคนเดียว
แล้วก็เราตัวคำว่าตัวคนเดียวนี่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะหมายความว่าเราเลือกรับรู้แบบว่าอ่ะถ้าลูกทำให้เราไม่มีความสุขก็คุยกันนะลูกแต่ตัวลูกจัดการเองแม่ก็ตัดออกไปได้หรือถ้าเป็นแฟนเราก็ต้องเลือกคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขถ้าใครอยู่แล้วทำให้เราเครียดเสมอๆนี่ก็อยู่คนเดียวดีกว่าไหมใช่ไหมคะทุกคนแหละใช้หลักคิดง่ายๆแค่นี้คิดให้ง่ายบางคนก็แบบว่าเอ้ยก็อย่างนั้นอย่างนี้ไม่คิดให้ง่ายทุกอย่างไม่ใช่เรื่องยากเหมือนที่บอกอะทำอะไรอะอย่าบอกว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ลองทำพุ่งไปให้ได้ก่อนเฮ้ยถ้าคิดเดี๋ยวคิดได้นั่งสงบสติสบายใจในวันที่สบายใจแล้วก็ไม่อยากทุกข์แล้วไม่อยากเครียดไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากดิ่งไม่อยากดาวทำดูลองคิดดูให้ตัวเองหลุด
ก็คือให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข
ใช่ใช่บอกว่าฉันจะมีแต่ความสุขลองท่องคำนี้ก่อนฉันจะมีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาทำให้ทุกข์เอาออกไปก่อนเอาออกไปให้ได้
รับฟังมุมมองการรักตัวเอง ส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์เต็ม กับ รุ้ง ราวรรณ โทณหงษา
พี่รุ้ง priority หรือว่าจัดอันดับให้ความสำคัญกับอะไรแบบหนึ่ง สอง สามบ้างอะ
โอ้ยเรื่องของจัดอันดับนี่ความสุขเป็นเรื่องสำคัญมาก <laughs> มันก็จะวนมาที่เรื่องของจิตใจ ความสุขในด้านของจิตใจเรา เมื่อเรามีจิตใจที่เรามีความสุขแล้วอะไรเงี้ย บางทีมันเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างเราได้ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ อันนี้ก็คือแบบตามมาเลยสำคัญ เราก็จะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากเหมือนกัน เพราะว่าคือแม่เราอะไม่สบาย คือป่วยต้องเข้าออกโรงพยาบาลอะสามเดือนก่อนที่ท่านจะเสีย เราก็รู้แล้วว่าแบบเฮ้ยร่างกายของคนเราเนี่ย ถ้ามันต้องไปไปพึ่งหมออะไปพึ่งโรงพยาบาลมันไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงอะถึงเราจะไม่ต้องได้ไปเข้าโรงพยาบาลอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลร่างกายเราให้ดี นี่คือสิ่งที่สำคัญแล้วพยายามที่จะออกกำลังกาย ถ้าวันหยุดนะ นั่งสมาธิเสร็จปุ๊บ สิ่งต่อมาคือการได้ออกกำลังกาย ก็จะเดินอยู่บนลู่วิ่งของตัวเองอะค่ะ อย่างน้อยคือ สี่สิบห้า นาทีเลยต้องทำประมาณนั้นก็คือเฉลี่ยก็คือเหมือนทำนองว่า หนึ่ง อาทิตย์อย่างน้อยคือ สี่ วันต้องทำให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยจะเป็นจะตายนะบางทีทำถึงชั่วโมงเนี้ยฉันเหนื่อยฉันไม่ไหวแล้วแต่แบบเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วเราจะชอบภูมิใจในสิ่งที่พอเราทำเสร็จแล้วอ่ะเราจะรู้สึกแบบแกทำได้แล้วเว้ยลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นทุกๆครั้งนี่คือความสำคัญที่เราก็แบบให้แบบให้กับจิตใจ ให้กับร่างกายกับการดูแลตัวเองอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องการจะบอกว่าเรื่องของการกินมันก็มันก็เกี่ยวอะเนาะก็คือกินในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรประมาณนี้หันมาให้ความสำคัญในเรื่องนี้เยอะเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นค่ะว่าทุกอย่างที่เอาเข้าปากตอนนี้มันทุกอย่างมันจะคิดหมดเลยนะแต่มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยกินนู่นกินนี่ไม่ได้แต่มื้อแรกอะสำหรับเรามันคือมื้อที่สำคัญที่สุดเรานอนตื่นขึ้นมาใช่ไหมสิ่งแรกที่เข้าปากควรจะเป็นอะไรที่แบบมันดีอะในความรู้สึกของเราอะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นสิ่งที่เราก็แบบให้โฟกัสมันมันสำคัญเพิ่มมากขึ้นสำหรับเราว่าเฮ้ยสิ่งแรกนะเธอต้องเอาโปรตีนเข้าไปนะเธอต้องเอาวิตามินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ของหวานหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะเราไม่ค่อยได้คิดเรื่องพวกนี้หรอกอยากกินอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเป็นคนที่เหมือนทำนองว่าชีวิตเราอ่ะเราไม่อยากไปเบียดเบียนคนอื่นคือเหมือนความว่าเบียดเบียนคนอื่นคือเมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยเนี่ยคนที่เรารักอ่ะเขาก็ต้องมาดูแลเราทำไมเราไม่ดูแลตัวเองก่อนอ่ะเออถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมาคนแรกที่ต้องห่วงเราอย่างหนักแล้วคือแบบพ่อเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพื่อนที่เรารักครอบครัวเราพี่น้องเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเธออย่าไปเบียดเบียนใครเลยเออเธอทำตัวเองให้ดีและที่สำคัญเธอก็ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยนะการไม่เบียดเบียนตัวเองหมายถึงว่าการทำมาให้ร่างกายของเราอ่ะมันดีพอร่างกายดีก็ไม่ต้องมาแบบอืมต้องพาร่างไปโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจิตใจที่ดีมันก็จะทำให้แบบว่าพอมันไม่ขุ่นมัวมันไม่เครียดมันคือการที่เราไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วยมาทำให้ตัวเองเครียดแล้วไม่สบายอะไรประมาณนี้
อืม เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองได้ดีมากเลยอะ
ใช่ใช่พยายาม
แต่ว่าจริงๆเป็นเป็นสิ่งพื้นฐานเนาะที่หนูว่าเราทุกคนอะควรที่จะทำ
จริงค่ะจริงจริง
เราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ดีก่อน
ดูแลตัวเองให้ได้ เพราะว่าเวลาเราดูแลตัวเองได้ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะทำให้เราดีขึ้น เราทำให้คนรอบข้างเราดีขึ้นได้ด้วย
อืม
พอเรารักตัวเอง เราดูแลตัวเองได้ดี เราจะมี เราจะสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้อีกอะไรประมาณนั้น
ดีจังเลยหนูรู้สึกว่าดีจังเลยอีกแล้ววันนี้เราจะพูดคำนี้กันบ่อยๆเอ่อเพราะว่าเหมือนชีวิตพี่รุ้งอ่ะหนูกำลังถอดบทเรียนชีวิตพี่รุ้งอยู่ว่าที่ทำให้มีความสุขหนึ่งก็คือดูแลตัวเองทั้งภายในอย่างที่เราคุยกันมาตอนแรก
<laughs> เออ อืม ค่ะ อะฮะ
ภายนอกคือร่างกายเนี่ยก็คือออกกำลังกายอาหารการกิน่
อืมใช
รวมถึงเรื่องการเสพสื่อด้วยเมื่อกี้ที่พี่รุ้งบอกว่าเวลาที่เราสนใจอะไรสิ่งนั้นมันจะขึ้นบนฟีด
อือๆๆๆ จริงใช่
อืม
สิ่งนั้นมันจะขึ้นบนฟีด สังเกตเลย ถ้าเราดูไอจีเรื่องนี้ เราดูเฟซ เราดู TikTok หรือดูอะไรก็แล้วแต่ เรื่องซ้ำๆเดิมๆมันจะขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าอันไหนที่มันเป็นกระแสมาก แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดี เราก็จะแค่ดูแป๊บนึงแล้วก็ปล่อยผ่านไป อย่าไปดูมันนานๆ เพราะไม่งั้นมันจะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ตอนนี้คือขึ้นมาในฟีดลุงจะเป็นความน่ารักของสัตว์น้อย <laughs> เป็นความน่ารักของสัตว์ เป็นเรื่องราวแบบขำๆตลกๆ เป็นเรื่องที่พูดแล้วแบบฮีลใจคน อะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาประมาณนั้น แต่ถ้าอันไหนที่ขึ้นมาแล้วแบบมีคำหยาบคำด่าคำอะไรอย่างเงี้ย เรื่องชาวบ้านเราไม่ค่อยแบบเรารู้สึกมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับชีวิตเราสักเท่าไหร่ เราก็จะไม่ไม่ค่อยไปสนใจสักเท่าไหร่
ดูเป็นคนที่แบบคัดเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองจริงๆอ่ะ
เราต้องคัดนะ เพราะว่ามันไม่สามารถมีใครมาคัดให้เราได้เลยจริงๆ อย่างที่บอกว่าถ้าเราคัดเองอะเราคัดมันปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันคัดให้เราต่อคือโซเชียล คือพอเราคัดสิ่งดีเขาก็จะคัดสิ่งดีๆมาให้เรา แต่ถ้าเราดูสเปะสปะไป มันก็จะเรื่องราวอื่นๆมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆ บางคนดูเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของคนอื่นที่แบบพอเขาดูเสร็จปุ๊บเขาไปทุกข์ใจกับเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ย เออ เราบอกว่าแบบเราอย่าเอาไปมันบางทีมันเป็นเรื่องของเขาเราเข้าใจเรารับรู้ได้ แต่นั่นมันคือเรื่องของเขานะอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่เธอไม่ได้รู้จักเขาด้วยซ้ำนะ แต่ทำไมเธอเอาใจไปใส่กับเรื่องพวกนั้นเยอะจัง เนี่ยถ้าดูพวกนี้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะเลิกดูไปเลยอะไรเงี้ย เราบางทีเราก็ต้องบอกเขาอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
รับฟังมุมมองการรักตัวเอง ส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์เต็ม กับ นุ่น สินิทธา บุญยศักดิ์
พี่นุ่นช่วยขยายความคำว่ารักตัวเองให้เราพอจะเห็นภาพมากขึ้นได้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นคำที่เราจะได้ยินกันบ่อย แต่อาจจะนึกไม่ออกว่าแล้วจริงๆรักตัวเองอะเป็นยังไง
รักตัวเองเนี่ยมันมีสองด้านนะ
ค่ะ
ด้านของการปฏิบัติกับด้านของ mental health เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดคำว่ารักตัวเองเนี่ยมันสั้นเกินไป แต่รักตัวเองอย่างแรกเนี่ยคือหนึ่งคุณต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองในฐานะการปฏิบัติ สิ่งอะไรอะที่ร่างกายคุณเรียกร้อง สิ่งอะไรที่คุณต้องการ แล้วคุณอะมอบมันให้กับร่างกายไหม อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วเบสิกเราต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ เคยทำไหม หรือว่าตามใจตัวเอง ก็อันเนี้ยใจมันเรียกร้อง ใจมันอยากให้กินอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็แปลว่าคุณไม่ได้รักตัวเอง เออแต่คุณกำลัง spoil ตามใจ ทุกคนบอกว่าเด็กอย่า spoil มาก เดี๋ยวจะนิสัยไม่ดี แต่เราก็ spoil ตัวเอง แปลว่าเราก็พยายามไม่รักตัวเองอ่ะหนึ่งอย่างในฐานะการปฏิบัติไม่ว่าจะแง่การกิน ส่วนเรื่องของ mindset การรักตัวเอง คือเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน พี่มักจะพูดกับบางคนเสมอว่า ถ้าเราเข้าใจฮอร์โมน เราจะเข้าใจตัวเองสำหรับผู้หญิงนะ ผู้หญิงจะมีเป็นความบ้าบอในหนึ่งเดือน แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ของฉัน เดี๋ยวฉันก็อารมณ์ดี <laughs> ฉันก็อารมณ์ร้าย เดี๋ยวฉันก็หงุดหงิด เดี๋ยวฉันก็อยากจะทำนู่นทำนี่ เอออยากจะวีดใส่หรืออะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าเรารู้อย่างเดียวว่า อ๋อ มันเป็นเพราะฮอร์โมนไง ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ใกล้จะมาแล้ว มันก็เลยมีอาการหงุดหงิด มีอาการเจ็บ มีอาการบวม มีการอืด มีอาการทุกอย่าง อันนี้มันคือฮอร์โมนเพศเป็นตัวกำหนด และอาหารเป็นตัวกำหนด แต่เราจะบอกอะไร ฉันอยากสวยเหมือนนางแบบทุกวัน ใน สามสิบเอ็ด วัน ฉันต้องสวย ฉันต้องท้องแบน ฉันต้องนู่นนี่นั่น อันนั้นคือเราไม่เข้าใจตัวเอง เราไม่รักตัวเอง เราไม่ฟังเสียงตัวเอง แต่เราไปฟังคนอื่น ไปฟังรูปลักษณ์ของคนอื่น ไปเชื่อคนอื่น ไปเชื่อในลุคในภาพที่เป็นภาพตัวกำหนดว่าอันนี้คือมาตรฐานแบบพิมพ์ที่คุณจะต้องทำตาม ซึ่งจริงๆไม่ใช่อ่ะ เราจะไม่ได้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เท่าเขา เราอาจจะไม่ได้รูปร่างเหมือนเขา แต่เราไม่ฟังตัวเราเอง เราไปเชื่อเขา อันนี้อันนี้คือคิดว่าเป็นหนึ่งในการที่แบบเราต้องรักตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เราต้องฟังเสียงร่างกายของตัวเราเอง อันนี้คือการรักตัวเองของพี่
ค่ะแล้วก็ที่เราได้เห็นเห็นกันมาเนาะเป็นคนหนึ่งที่แบบรักตัวเองจริงๆแล้วก็ดูเป็นคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างจริงๆอะวิธีคิดอะไรหรือหลักคิดอะไรที่ทำให้พี่นุ่นเป็นพี่นุ่นตอนนี้ที่แบบใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวอย่างมีความสุขได้อะคะ
มันคืออะไรหรอ ที่ว่ามันคือความ strength ความแข็งแกร่งที่มันเกิดจากหนึ่งก็คือเวอร์ชันของคนจะเปลี่ยนไปเสมอ เวอร์ชันของคุณในอายุตอนคุณอายุ ยี่สิบห้า กับเวอร์ชันของคุณในอายุ สี่สิบห้า จะต่างกัน คนเราเนี่ยถ้ารู้จักพัฒนาตัวเอง รู้จักปรับเปิดใจ เปลี่ยนวิธีความคิดและมุมมอง แล้วก็เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆตลอดเวลา ประสบการณ์เนี่ยมีทั้งผิดพลาดแล้วก็ดีเราไม่มีคนไหนเป็นมนุษย์ perfectionist ได้ ทุกคนอะ fail หมด ผิดพลาด แต่คุณจะเอาบทเรียนนั้นน่ะมาปรับแก้ไข ปรับปรุง แล้วกลับมาเป็นคนใหม่ transform ตัวเองใหม่ได้ไหม ใช่ไหมขนาดดิจิทัลยังมี digital transformation ตัวเราเองเปลี่ยนตัวเองได้มากแค่ไหน พี่ชอบตัวเองของพี่ในอายุ สี่สิบห้า นี้มากกว่าตอนที่พี่อายุ ยี่สิบห้า อีก พี่รู้สึกว่าพี่หาแนวทางในชีวิตตัวเองได้ชัดเจน พี่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร พี่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตรูปแบบไหนบ้าง แล้วคุณจะต้องเจออะไรบ้าง ในเด็กรุ่นใหม่บางคนมางองแงงพี่นู่นเนี่ยหนูอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ พี่ก็จะบอกจาก life experience ของพี่ส่งมอบให้กับเด็กว่า you จะต้องไปใน pattern เนี้ยแน่นอน ถ้า you คิดแบบนี้ pattern ของคนนะในมนุษย์มีไม่กี่อย่าง แต่พี่จะบอก guidance สำหรับผู้หญิงไว้ว่า ถ้าคุณไป pattern เนี้ย you might disappoint แต่พี่ก็จะบอกว่าให้ลองปรับดู คิดใหม่ มองใหม่ แล้วคุณอาจจะได้ goal นั้นแหละ แต่ต้องมองใหม่
พี่นุ่นคิดว่าความคิดแบบไหนที่มันทำร้ายสุขภาพจิตใจของเรามากที่สุดอะคะ
ความคาดหวัง การตั้งความคาดหวังกับอะไรบางอย่าง แล้วบอกว่าจะต้อง อันนี้น่ากลัวที่สุด
อืม
เออ แต่ถ้าไม่มีเลยก็ไม่ได้
อืมก็ต้องมามา balance ความคาดหวัง
มันคือความเป็นกลาง
ค่ะความ
ความกลางกลาง อันนี้ดีที่สุด แต่ถ้าคุณแบบคาดหวังแล้ว push ตัวเอง พี่เคย push ตัวเอง push เครียดทุกวัน perfectionist เนี่ยอันตรายที่สุด แต่ไม่ perfect เลย sloppy เลยก็ไม่ได้ กลางกลางกำลังดี มีในวันที่ขี้เกียจบ้าง แต่ต้องมีวันขยันมากกว่าวันที่ขี้เกียจ
รับฟังมุมมองการรักตัวเอง ส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์เต็ม กับ แพท รัณนภันต์ ยั่งยืนพูนชัย
พี่แพทอยากแบบว่าให้คำแนะนำหรือว่าแชร์บทเรียนอะไรที่จะทำให้คนอื่นๆได้เข้าใจว่ารักยังไงให้มีสติอะค่ะ
รักตัวเองให้มีสติก่อนแล้วถึงจะรักคนอื่นอย่างมีสติได้ <laughs> จริงๆมันแค่นั้นเลยแหละมันคงกลับมาที่ตัวเองอยู่ดีกลับมารู้ทันอารมณ์ตัวเองซื่อสัตย์กับอารมณ์ตัวเองเผชิญหน้ากับตัวเองเป็นเพื่อนกับตัวเองลงหลุมไปกับตัวเองไปนั่งดูว่าตัวเองรู้สึกยังไงเศร้าแล้วมันเป็นยังไงเจ็บแล้วมันเป็นยังไงแล้วค่อยเริ่มคิดว่าเราจะไปมีคนข้างๆยังไงเพราะว่าในวันที่เราเองยังไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเองมากพอเวลาที่เราไปเจอใครอีกคนหนึ่งมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เอาข้างในมาเจอกันจริงๆอะเนาะมันก็จะมีปัญหาอยู่ดีเราไม่มีสติกับตัวเองยังไงเราก็จะไม่มีสติกับความรักแบบนั้นแหละก็คิดว่าสุดท้ายก็กลับมาที่ความรักตัวเองมันก็เป็นคำพูดคลีเช่ในยุคนี้มากเลยแต่ว่าก็ยังคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ถ้าคนที่อยากเพิ่ม self-esteem ให้กับตัวเองเนี่ยพี่แพทมีวิธีแนะนำไหมคะว่าทำยังไงดี
คือเราเชื่อว่าทุกอย่างที่เป็นปัญหาในวันนี้ที่เรารู้สึกว่ามันติดอ่ะมันเกิดมาจากในอดีตสักเรื่องหนึ่งมันถึงมา trigger เราในวันนี้ self-esteem วันนี้ที่เราไม่มีบางทีอาจจะต้องคือไม่อยากให้ทำเองเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเชิงอารมณ์เท่าไหร่อ่ะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าการกลับไปค่อยๆดูว่าที่มาของการไม่มี self-esteem ของเราอ่ะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันเป็นการขุดต้นตอที่แบบหายสนิทที่สุดแล้วอ่ะสมมติแพทมีปัญหาเรื่องเมื่อก่อนเคยรู้สึกว่าตัวเองแบบผอมและตัวดำแล้วทุกครั้งที่มีคนพูดเรื่องเนี้ยเราจะไม่มั่นใจ self-esteem ตกแต่พอมาย้อนกลับไปคิดจริงๆอ่ะว่าจุดเริ่มต้นเนี้ยมันมาจากเมื่อไหร่มันมาจากตอนประถมเลยนะแล้วจังหวะนั้นเราสมมติเราเต้นบัลเล่ต์เรียนบัลเล่ต์แล้วมีครูคนนึงที่พูดอะไรบางอย่างกับเราที่เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่มันสร้างแผลให้เด็กคนนั้นแล้วแล้วเด็กคนนั้นอะอยู่กับเราเพราะฉะนั้นจริงๆการที่เรากลับไปเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วไปแพทจะใช้คำว่าไป rescue เด็กคนนั้นอะคือเอาตัวเราในวันนี้วันนี้แพทอายุสี่สิบถ้าเจอปุ๊บว่าโหแม่งตอนปสองมีครูคนนึงเคยพูดอย่างนี้กับเราไว้แล้วเราจำตั้งแต่ตอนนั้นอะมันต้องเป็นอันนี้แน่เลยอะที่ทำให้เรา self-esteem เรื่องแล้วต่ำแพทก็จะขับรถบัสอายุสี่สิบเป็นคนขับรถบัส <laughs> กลับไป rescue เด็กคนนั้นไปทำความเข้าใจกับเขาแล้วพอถ้าเราเข้าใจแล้วจริงๆอะมันหายจริงๆนะแต่ว่าเราอะเลยบอกว่าอันนี้มันเป็นการบำบัดขั้นค่อนข้างลึกซึ่งแพทไม่แน่ใจว่าแบบมันทำได้ด้วยตัวเองหรือเปล่ามันอาจต้องมีคนช่วยเราในครั้งแรกๆแต่ถ้าเพิ่ม self-esteem ในแบบอื่นถ้าจะให้ตอบแบบแพทมองว่ามันเป็นการฉีดยาชาหมดเลยแพทมองว่ามันไม่หายขาดถ้าคุณไม่ได้แก้ที่ต้นตอมันไม่หายขาดต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจหน้าตาตัวเองคุณไปทำหน้า มันทำได้ที่ภายนอกนะแต่ข้างในมั่นใจจริงๆหรือเปล่ามันหายจริงๆหรือเปล่าแล้วแล้วเมื่อไหร่จะหายถ้าเกิดว่ามันจะต้องเติมจากข้างนอกไปเรื่อยๆมันจะต้องแก้ไขจากข้างนอกไปเรื่อยๆเมื่อไหร่มันจะหายเมื่อไหร่ที่คุณจะหายก็ต่อเมื่อคุณรู้สึก comfortable in everything that you are จริงๆอยู่ดีเพราะว่าเติมหน้าหรือว่าแต่งตัวมันก็หลอกคนได้แค่ข้างนอกเอาจริงแต่ข้างในมันไม่ได้ถูกการดูแลมันก็ไม่หายขาดอะค่ะ
ปัจจุบันนี้พี่แพทมีวิธีเคลียร์พลังงานลบแล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองยังไงบ้างคะ
มาค่ะทุกคนเข้าสมาธิค่ะ
<laughs>
อ๋อถามจริงๆใช่ป่ะ
ทำจริง <chuckles>
เราเชื่อว่าทุกอย่างคือพลังงานทางวิทยาศาสตร์ก็เชื่อแบบนั้นแล้วควอนตัมฟิสิกส์ก็พูดแบบนั้นว่าในเซลล์ที่เล็กที่สุดของเราอะตอมของเรามันมีแบบนิวเคลียสใช่ไหมแล้วมีอิเล็กตรอนวิ่งใช่ไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออากาศแล้วถ้างั้นตัวเราคืออะไรอะสุดท้ายมันคืออากาศมาเชื่อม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 กันสุดท้ายเราคือพลังงานแล้วเราก็เป็นพลังงานที่เป็นฟองน้ำดูดซับทุกอย่างรอบตัวบวกลบบวกลบรับหมดแปลว่าจริงๆมันบีบออกได้แปลว่ามันเคลียร์ออกได้วิธีการของแพทก็คือมันเป็นการผสมผสานศาสตร์หลายๆศาสตร์อะค่ะคือมีทั้งแบบจีนทิเบตฝรั่งพุทธหมดทุกอย่างเลยก็คือเอาจริงๆก็คือทุกครั้งที่ก่อนขึ้นโชว์หรือหลังจากโชว์เสร็จหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าพลังงานไม่ balance คำว่าไม่ balance คือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเบาหรือเริ่มรู้สึกว่าอยู่ดีก็หงุดหงิดหรืออยู่ดีก็หนักอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกอย่างนั้นอะแพทจะใช้การเชื่อมโยงฟ้าคนดินซึ่งเนี้ยถ้าเป็นศาสตร์จีนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วคนที่เขาเรียนเรื่องปราณเรื่องอะไรเงี้ยฟ้าคนดินแต่ฝรั่งเขาก็ก็ฟ้าคนดินเหมือนกันแต่เป็นศัพท์เขาก็คือเอาพลังงานสะอาดมาล้างเราแล้วก็คิดในใจว่าแบบอะไรที่มันส่วนเกินอะไรที่มันลบอะไรที่มันเป็นสีเทาอะไรที่มันไม่ balance อยู่เราขออนุญาตฝากลงดินก็คือเอาสว่างมาจากข้างบนล้างแล้วก็เท้าเปล่าเหยียบดินได้ก็เหยียบคิดว่ามีรากลงไปเลยก็ได้เสร็จแล้วก็ขอขอเลยขอแบบของโง่ๆเลยอ่ะคือเราเชื่อว่ามีพลังงานสว่างอยู่เราเชื่อว่ามีพลังงานที่ดีงามอยู่พลังงานระดับสูงอะไรก็ตามล้างให้หน่อยขออย่างนี้เลยค่ะล้างแล้วก็บอกว่าฝากลงไปพระแม่ธรณีฝากลงไปไปไปไหนก็ได้ฝากไปล้างข้างล่างก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือไม่ค่อยมีผลกระทบแล้วอะเมื่อก่อนแพทเป็น post performance depression ทุกครั้งแล้วเพราะว่าเราขึ้นเวทีเราขึ้นไปแสดงเสร็จปุ๊บเราเก็บพลังงานกลับมาเสร็จแล้วมัน drain ออกไม่ได้อะดรีนาลีนมันฉีดหายวันรุ่งขึ้นเราจะเกิดอาการ post performance depression คือเป็น depression ชั่วคราวเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะไม่เป็นแบบหายสนิทเลยซึ่งเราก็คิดว่างั้นที่เราทำอยู่มันอาจจะใช่ในเมื่อเราทุกคนคือพลังงานก็ลองดูมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยในสิ่งที่เรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่สามารถพิสูจน์ได้อะแต่ว่ามันไม่ได้มีผลเสียเหมือนกันที่เราขอให้พลังงานอันดีงามผ่านตัวเราล้างของเราลงไปล้างพลังงานเสียแล้วฝากไปกับพื้นถ้าจะไปทางพุทธเลยแพทก็เคยไปถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์คะเวลาที่มีคนสาดพลังงานแบบไม่ดีใส่เราอะทำไงอะไรเงี้ยมีคนแบบเรารู้สึกว่าเราโดน attack อย่างเงี้ยพระอาจารย์บอกว่าก็เอาตัวไปรับใช่ไหมล่ะเพราะแสดงว่ายังคิดว่ายังมีตัวมีตนอยู่ถ้าไม่มีตัวเราอะแล้วอะไรจะไปรับสมมติมีคนปาปาขี้ใส่เราเพราะว่าเราเอาตัวเราไปรับเราถือว่ามีตัวเราเราเลยรู้สึกว่าเราเลอะแต่ถ้าเราไม่ถือล่ะถือทำไมอะหนักก็ไม่มีตัวเราเขาปามามันก็ไม่โดนเราอันนี้คือทางพุทธก็คือเป็นเทคนิคหรือเป็นวิธีการที่คล้ายๆกันก็คือเราเป็นสิ่งผ่านผ่านไปแล้วก็อะไรที่ลบก็ไม่สามารถผ่านเราได้เพราะว่าก็เราไม่รับอะไม่ใช่ไม่รับด้วยเราไม่มีอยู่ก็ผ่านเราไปเลยหรือถ้ามีก็ก็ล้างล้างได้ก็คือเราเชื่อว่าทุกอย่างคือพลังงานมันล้างได้หมด
จบไปแล้วนะคะกับมุมมองการรักตัวเองจากทั้ง ห้า speaker ที่เกลาตั้งใจมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณรักตัวเองได้ดียิ่งกว่าที่เคย สำหรับวันนี้ Have a nice day ค่ะ